แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นตำบลท่าวังตาล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ แหล่งเรียนรู้ที่สำคัญได้แก่เวียงกุมกาม ภูมิปัญญาท้องถิ่นการตัดตุงล้านนา และแหล่งเรียนรู้วัดบวกครกเหนือ เชิญออกเดินทางไปเรียนรู้ด้วยกันค่ะ
พญาเมงรายกษัตริย์แห่งโยนกนคร ได้สถาปนาให้เป็นเมืองหลวงแห่งแรกของล้านนา แต่เวียงกุมกามก็เป็นเมืองหลวงได้ไม่นานนะครับ ประมาณ 12 ปี ก็ประสบปัญหาน้ำท่วม พญามังรายจึงได้โปรดให้สร้างเมืองเชียงใหม่ขึ้น ซึ่งมีชัยภูมิที่ดีกว่า เป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ แต่เวียงกุมกามก็ไม่สิ้นความสำคัญนะครับ ก็ยังคงเป็นเมืองบริวารที่มีความใกล้ชิดกับเมืองเชียงใหม่ จนถึงสิ้นราชวงศ์มังราย หลังจากนั้นเวียงกุมกามก็ล่มสลายลงเพราะถูกน้ำท่วมครั้งใหญ่ น้ำได้ไหลบ่าเอาดินเอาโคลนในแม่น้ำปิง มาทับถมเมืองนี้ทำให้เวียงกุมกามถูกฝังจมใต้ตะกอนดิน ยากที่จะฟื้นฟู เป็นเวลาถึง 700 กว่าปี ประกอบกับอุทกภัยครั้งนั้น แม่น้ำปิงได้เปลี่ยนร่องน้ำไม่ไหลผ่านเวียงกุมกามดังเคย เวียงกุมกามจึงถูกทิ้งร้างอยู่ใต้ตะกอนดิน มาหลายร้อยปี และชื่อของเวียงกุมกามก็ได้เลือนหายไปจากประวัติศาสตร์ จนเชื่อกันว่าเวียงกุมกามเป็นเพียงเมืองในตำนาน แม้ว่าจะมีการขุดค้นพบนครใต้พิภพเวียงกุมกาม ไม่ถึง 30 ปีที่ผ่านมา โดยหน่วยงานศิลปากรที่ 4 ถือว่ามีการฟื้นฟูเวียงกุมกามกลับให้มีชื่อเสียงที่รู้จักอีกครั้ง เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมของล้านนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วัดที่อยู่บริเวณที่ท่านเห็นในคลิปนี้นะครับ ได้แก่วัดอีข้าง ซึ่งวัดอีข้างอยู่ติดกับแนวคูน้ำคันดิน ด้านตะวันตกของเวียง อยู่ลึกไปในผิวดินประมาณ 2 เมตร ประกอบด้วยวิหารและเจดีย์ตั้งอยู่บนวิถานเดียวกันนะครับ เป็นแบบล้านนาเต็มตัวเจดีย์อีก้างนี้จึงอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 21 ในรัชสมัยของพระเจ้าเมืองแก้วประมาณพ.ศ. 2060 และอีกวัดหนึ่งคือวัดหนานช้างนะครับ เป็นโบราณสถานข้างหน้านี้เป็นตัวอย่างที่บ่งบอกร่องรอยของอุทกภัยที่มีผลต่อเวียงกุมกามในอดีตการ ชั้นตะกอนทรายและดินที่ทับถมกันหนาถึง 1.8 เมตร วัดหนานช้างก็เป็นชื่อที่ตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติให้กับบรรพบุรุษของเจ้าของที่ดินที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือ วัดนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ซึ่งต่างจากวัดส่วนใหญ่ที่หันหน้าไปทิศตะวันออก อาจเพราะสร้างเพื่อหันหน้าไปสู่เส้นทางสัญจรทางน้ำที่เรียกว่าปิงห่าง ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ และอีกวัดหนึ่งคือวัดปู่เปี้ยแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่บริเวณที่เข้าใจว่าเป็นแนวคูน้ำคันดิน ด้านทิศตะวันตกของเวียงกุมกาม อยู่ลึกลงไปจากปัจจุบันประมาณ 2 เมตร ประกอบด้วยวิหาร เจดีย์อุโบสถ และส่วนประกอบปลีกย่อย เช่นแท่นบูชา ศาลผีเสื้อตั้งอยู่ด้านหน้า ส่วนองค์เจดีย์มีลักษณะเป็นศิลปกรรมแบบสุโขทัยและแบบล้านนารวมกัน คือมีเรือนธาตุสูง รับองค์ระฆังขนาดเล็ก อายุการสร้างเจดีย์ปู่เปี้ยน่าจะอยู่ในรัชสมัยของพญาติโลกราช หรือในราวปี พ.ศ. 1988 ถึง 2068 นั่นเองครับ
ภูมิปัญญาท้องถิ่น นายพลเทพ บุญหมื่น การทำโคมล้านนา และตัดตุงล้านนา
ครับ สวัสดีครับ จื้อพลเทพ บุญหมื่นนะครับ จากแหล่งเรียนรู้ชุมชนเวียงกุมกามสิริศิลป์ อยู่ตี้เวียงกุมกามนะครับ ตำบลท่าวังตาล อำเภอสารภี จังหวัดเจียงใหม่ครับ ถ้าอู้เถิงในเรื่องก๋านทำงานเกี่ยวกับแป๋งโกม แป๋งตุง แป๋งลวดลายเนี่ยนะครับ ก็ประมาณได้ 20 กว่าปี๋ผ่านมาละ เป๋นอุตสาหกรรมครัวเรือนนะครับ ซึ่งทำกั๋นภายในครอบครัวนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นี่ก็จะกระจายงานนะครับ หื้อกับปี้น้องละแวกของหมู่บ้านนี่ตวยนะครับ เปิ้นมาเฮียนมาฮู้แล้วก็มาฮับงานเอาไปอะครับ ผลงานชิ้นนี้นะครับ ได้แรงบันดาลใจ๋มาจากเฮาไปผ่อในวัดในวานะครับ ส่วนใหญ่ถ้าอู้เถิงเป๋นลวดลายคำเนี่ยนะครับ จากวิหารศาลานะครับ โดยเฉพาะเสาของวิหาร ไม้ลายคำเนี่ยนะครับ ก็โดยเอาแนวคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเฮาลองเอามาใส่รูปแบบของโกมพ่อง เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยโกมนี่เฮาจะตัด ลวดลายอย่างใส่อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าทีนี้เฮาลองทำเกี่ยวกับเรื่องราวเป๋นดอกไม้กานะครับ ลวดลายไทยกา ลายเมืองกาจะใดอะครับ ลองเอามาใส่ในตั๋วโกมลอนะครับ มันจะงามนะครับ หรือว่ามันจะเป๋นจะใดพ่องนะครับ ผลงานตี้ได้เนี่ยก็เลยออกมา ถ้าโอ้โห ลักษณะคล้ายๆ เนี่ยนะครับ ก็คงจะเหมือนกับเนี่ยนะครับ ลวดลายต่างๆ นะครับ ของเสาวิหารกา ในเรื่องของคือของแปอย่างกาเนี่ยครับ จะอยู่ในหั้นแล้วก็ดึงมาใส่ในลวดลายของโกมใบนี้ครับ ครับ วิธีก๋านทำโคมนะครับ ในแต่ละรูปแบบแต่ละอันเนี่ยนะครับ ก็ต้องอาศัยขั้นตอนในก๋านทำเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ โคมต่างๆ เนี่ยนะครับ เฮาจะใจ๊ไม้นะครับเนาะ เป๋นวัสดุตี้สำคัญนะครับ ในก๋านทำโคมในแต่ละครั้งเนี่ย หลังจากนั้นก็นำมาขึ้นรูปนะครับ แล้วก็ติดนะครับ ด้วยกระดาษหรือว่าผ้านะครับ แล้วก็ตกแต่งลวดลายนะครับ แล้วแต่จินตนาการนะครับ ของช่างนะครับ ของแต่ละคนเนี่ยนะครับ ว่าเฮาจะกึ๊ดรังสรรค์ออกมาเป๋นจาใด ซึ่งในก๋านทำเนี่ยก็ต้องใจ๊เวลาเหมือนกั๋นนะครับ ใบนึ่งแกะนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วแต่ลูกค้าในก๋านสั่งนะครับเนาะ บางคนเปิ้นก็สั่งแบบทำด้วยฝีมือนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันอาจจะใจ๊เครื่องทุ่นแรงเป๋นบางส่วนนะครับ เพราะว่าในก๋านทำงานแต่ละเตื้อเนี่ยนะครับ ถ้ามีออเดอร์มีหยังเข้ามาเนี่ยนะครับ เฮาก็ต้องใจ๊เครื่องทุ่นแรงในก๋านทำ เพราะว่าเพื่อตี้จะหื้อฮองฮับปริมาณนะครับ ในก๋านทำส่งอย่างเนี้ยครับ นักๆ ตี้สุดเนี่ยนะครับ แต่ว่าถ้าชิ้นงานใดๆ อันใดอันนึ่งเนี่ยครับ ตี้เปิ้นทำด้วยฝีมือล้วนๆ เนี่ยนะครับ เฮาก็จะจัดหื้อเปิ้นนะครับ เหมือนกับผลงานชิ้นเนี่ยนะครับ ตั้งใจ๋ทำนะครับ ด้วยฝีไม้ลายมือของช่าง คือตั๋วเก่าเนี่ยนะครับ ทำจ๋นสุดฝีมือนะครับเนาะ มุมมองนะครับว่าถ้าถึงอนาคตเนี่ยนะครับ พูดถึงอุตสาหกรรมนะครับ ในด้านเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับก๋านทำโคม ทำตุง ทำลวดลายอย่างเนี้ยนะครับ ผมมองไปว่า ณ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันมีคนตี้บ่ค่อยมาเฮียนหรือว่าสนใจ๋น้อยนะครับ แต่ว่านะครับ มันก็มีพ่องเหมือนกั๋นนะครับ ตี้เปิ้นมาสนใจ๋มาเฮียนนะครับ แต่ว่าถ้าอู้เถิงหลักแต๊ๆ เนี่ยนะครับ ของก๋านมาเฮียน ของก๋านมาสืบสานเนี่ยนะครับ มันมีไปได้บ่นักนักเต้าใดนะครับ เหมือนกับเปิ้นฮ้องว่าใจ๋บ่ใค่เปลี่ยนนะครับ แต่ว่ามันจะมีคนตี้สนใจ๋ คือถ้าเฮาพูดถึงว่ามีคนสนใจ๋คนเดียวเนี่ยนะครับ แล้วมาสร้างผลงานสืบต่อเนื่องเฮาไปคนเดียวเนี่ย ดีกว่าหลายๆ คนตี้ว่าเข้ามาเฮียนโดยผิวเผินแล้วก็กลับไปบ่ได้หยังสักอย่าง แต่ว่าถ้าเฮาเอาคนใดคนนึ่งเนี่ยนะครับ หรือว่าคนตี้เปิ้นสนใจ๋แต๊ๆ มาสักคนสองคนแล้วได้ผลงาน หรือว่าได้ชิ้นงานแล้วก็สืบต่อของเฮาไปแถมเนี่ยครับ ในวันตังหน้าเนี่ยนะครับ เฮาก็จะอาศัยบุคคลเหล่านั้นเนี่ยนะครับ ตี้จะเป๋นนะครับ ตั๋วแทนของเฮานะครับ ทำหื้องานของเฮาเนี่ยได้หื้อคนได้ฮู้หันประจักษ์ในสายต๋าของชาวโลกต่อไปในวันตังหน้าแถมเนี่ยนะครับ
วัดบวกคกเหนือ ตำบลท่าวังตาล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ วัดบวกคกเหนือ ตั้งอยู่บ้านบวกคกเหนือ หมู่ที่ 8 ตำบลท่าวังตาล อำเภอสารภี มีประวัติความเป็นมาไม่ได้มีหลักฐานอ้างอิงที่ชัดเจน เพียงแต่บรรพบุรุษผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่าสืบกันมาว่า ในความหมายของคำว่าบวกคกนั้น มีหลักฐานปรากฏว่า ทางทิศใต้ห่างจากวัดประมาณ 500 เมตร มีบวกหรือแอ่งน้ำ ซึ่งในสมัยก่อนชาวบ้านใช้ครกมองตำเข้ากัน และเมื่อครกไม้ชำรุด ชาวบ้านก็นำครกไปทิ้งที่หนองน้ำนั้น จึงชุมชนนั้นว่าบวกคก การต่อมาชุมชนขยายตัวเติมใหญ่ขึ้น จึงได้มีการสร้างวัดไว้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน ให้ชื่อว่าวัดบวกคก ต่อมาราว พุทธศักราช 2395 บ้านเมืองมีความเจริญมากขึ้น มีชุมชนเติบใหญ่ขึ้น จึงมีการรวมตัวกันสร้างวัดขึ้นอีกแห่งหนึ่งในชื่อเดิมว่าวัดบวกคก ดังนั้นจึงมีการเดิมชื่อในตอนท้ายว่า วัดบวกคกเหนือและวัดบวกคกใต้จนถึงปัจจุบันนี้